โอเคครับ สวัสดีสมาชิกคนดูทุกท่านด้วยครับวันนี้อยู่กับผมเองครับผมก้าวคงเปิดตูดคนดูเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็กลับมาอีกครั้งผมสำหรับเกม ไม่ใช่ดิสำหรับซีรีส์ใหม่นะฮะก็คือซีรีส์ เล่นตามเซตนะครับผมซึ่งเป็นซีรีส์ที่ผมนั้นทำมาเพื่อให้คนดูนั้นแนะนำเซตในการผ่านโซโล่แต่ละด่านนะครับผมซึ่งอยู่กับ EP แรกนะครับผมซึ่งเซตนี้ครับผมได้เปิดโหวตมาครบ 7 วันที่เรียบร้อยนะครับผมซึ่งทั้งหมดนี้นะผมที่คนพิมพ์มานั้น ผมได้ทำการใส่ วงล้อเสี่ยงทายมาที่เรียบร้อยแล้วครับผมซึ่งด่านที่เราจะมาใช้ในเล่นในกันวันนี้นะครับผมก็คือด่าน Clock นะครับผมโดยผมจะสุ่มคอมเมนต์มา1คอมเมนต์นะครับผม ผมก็จะเลือกคอมเมนต์ที่ ได้นะครับผมไปเรามาสุ่มกันเลย let's go คนที่ได้ก็คือ คุณโมเดิร์นนะครับผม ไหนคุณโมเดิร์นอยู่ไหนคุณโมเดิร์น ไหนว่าคุณโมเดิร์นผมหาไม่เจอนี่ครับผมเจอแล้วผมแค่2ตัวพอเซตผม repair ช้างซานต้าทุกตัวได้ทุกด่านยกเว้นเอเลดเดี๋ยวต้องตอบก่อนไม่รู้ถ้าไม่รู้ว่า repair ช้างมันตัวอะไรเออวะ repair ช้างคือตัวอะไรวะ <laughs> เชี่ย repair ช้างคือตัวอะไรวะ อ่ะผมเดาแล้วกันเข้ามาในเกมเดี๋ยวเจอกันในเกมนะครับผมโอเคผมเดี๋ยวผมคิดว่าผมนั่นจะเปลี่ยนดีกว่านะฮะซึ่งคิดตั้งนานนะ repair ช้างคือตัวอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะไปเปลี่ยนกันเถอะ โดยคนที่จะได้นั้นก็คือ คุณ user นะฮะ user ชื่อโคตรยาวเลยไหนไปดูเมนเขากัน เดี๋ยวคุณ user ลงท้ายด้วย 3H นะฮะ ไหนลงท้ายด้วย 3H อยู่ไหนนี่ไง ใช้แต่ตัวละครพิเศษผ่านด่านนาฬิกาและที่ไม่มีที่สิ้นสุดครับโอเคได้เลยเดี๋ยวจัดให้ครับผม เดี๋ยวเราเข้าในเกมกันเลยดีกว่าโอเคตอนนี้เราก็เข้ามาเป็นในเกมที่เรียบร้อยนะครับผมซึ่งสิ่งที่ได้นะครับผมก็คือตัวละครพิเศษนะฮะแต่ซึ่งขอยกเว้นซานต้าหนึ่งตัวครับผมโดยเซตนี้จะมีตัวอะไรบ้าง1ครับซานต้า กรีเลเซอร์ ไฮเปอร์ คอกวูเมนครับผมแล้วก็แอสโตครับ นี่คือเซตที่เขาบอกให้ใช้ตัวพิเศษแต่ยกเว้นซานต้านะฮะไม่งั้นไม่ผ่านนะฮะถ้าไม่มีตัวตังนะฮะไป เราไปเจอในเกมไป ปู้ โอเคเราเข้ามาในเกมที่เรียบร้อยนะครับผมโอเค ซึ่งผมจะวางกี เลเซอร์ก่อนเลยนะฮะ ผมคิดว่านั้นตอนนี้แค่ผมวางกีเลเซอร์ฮะแต่ตอนแรกผมจะมาซานต้านะแต่ผมกลัวมันหลุดไง ซึ่งกีเลเซอร์นั้นผมจะให้มันเป็นตัวแบกต้นเกมยาวๆเลยนะฮะเพราะว่าดูจากสถานการณ์แล้ววางแอสโตได้คงใช้เวลานานพอสมควรเพราะฉะนั้น ผมเลยที่จะวาง เลยวางตัวเจ้า กีเลเซอร์ไปก่อนนะฮะให้มันแบกไปก่อนนะฮะซึ่งสู้ๆนะฮะพี่ชาย ไปตอนนี้เราก็ฟาร์มตังชิวๆฟาร์มตังชิวๆนะฮะ เดี๋ยวแล้วก็มาดูกันว่าเซตนี้จะผ่านได้หรือไม่ต้องดูจากตัวนะผมว่าผ่านว่ะเซตนี้ถึงจะไม่มีเจ้าฟิวเจอร์เพราะหยุดเวลาก็เถอะนะฮะ ยังไงผมก็คิดว่าผ่านนะฮะต้องรอดูกันนะฮะว่าจะผ่านได้หรือไม่สำหรับเซตนี้นะฮะไปรอดูกันได้เลยนะครับโอเคเรามาทำการอัพ นี่ไปหนึ่งขั้นนะฮะ ซึ่ง คิดว่ากีเลเซอร์นั้นจะแบกได้ไหมผมคิดว่าแบกได้นะแต่เราต้องอัพกีเลเซอร์ถึงขั้นสุดท้ายนะฮะเพราะว่ากีเลเซอร์ขั้นสุดท้ายนั้นตีแรงมากๆนะฮะ ไปอัพกีเลเซอร์ขั้น3ต่อปึ้ง โอเคแล้วเราก็มาโฟกัสกับตัวเงินกันนะฮะซึ่งคิดว่าตัวเงินนั้น ก็คงไม่ได้อะไรขนาดนั้นหรอก นะฮะ ซึ่งตัวเงินเนี่ยผมคิดว่าแต่ทุกเซตมันต้องมีอยู่แล้วนะฮะ ที่คนดูเล่นอาจจะเป็นหรือถ้าเกิดไม่มีจริงอาจจะเป็นมือใหม่ก็ได้ อาจจะเป็นเซตแบบสำหรับมือใหม่ก็ได้ ใครจะไปคิดนะฮะแต่สำหรับผมคิดว่าตัวนี่แหละซานต้ามันน่าจะมีติด ID ทุกตัวกันนะฮะซึ่งเป็นตัวที่ราคา ตอนนี้ก็ค่อนข้างแพงนะฮะราคา 500-600 เพชรเลยนะฮะ เป็นราคาที่ จะพูดว่ายังไงดีอะแพงไหมแพงอยู่นะฮะแต่มันต้องมีติด ID ไว้นะฮะเพราะมันตัวเงินที่ดีที่สุดในเกมนะฮะตอนนี้ หรือตัวแซงที่ก็แจกฟรีนะฮะแต่ซึ่งยังไม่ได้เหมือนกันนะฮะ โอเคตอนนี้เงินเราใกล้ได้แล้วนะมาเรามาอัพ กีเลเซอร์กันต่อนะฮะ ซึ่งต่อไปก็เป็นขั้นสุดท้ายกีเลเซอร์นะฮะแต่ตอนนี้ผมหวั่นว่ามันจะหลุดจริงๆนะ แล้วมันก็ จริงด้วย แย่ละ ทำไงดีนะ แย่ละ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 ไม่เป็นไรเดี๋ยว ทำไงดีเนี่ยเดี๋ยวมันหลุดว่ะเดี๋ยวนะผมผิดพลาดว่ะเดี๋ยวนะ ผมต้องวางแอสโต แล้วไหมหรืออะไรยังไงเอ้ยนี่ไงเรามีตัวนี้อยู่เรามีตัวนี้อยู่โอเค เราวางตรงนี้เลยโอเค ตัวนี้ พอถูกตัวใช้ได้อยู่โอเคไป เดี๋ยวเรามาวางตรงนี้ด้วย ลนพลาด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 แย่ละแย่ละพลาดจริง แย่ละโอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เราให้ตัวนี้กันหลุดไปก่อนนะฮะซึ่งคิดว่าน่าจะไหวอยู่ เชี่ยผมวางแผนผิดพลาดไปหน่อยวะคนดูความจริงปกติผมต้องอัพตัวให้ดีอยู่เนี้ยแต่พลาดหรอโอเคได้ไป 3,000 ไหวชิว ชีเป่งและแม่งกาตันจะด้วย โอเครับตรงนี้ก่อนรับตรงนี้ก่อนตอนนี้สถานการณ์ผมพลาดแย่ พลาดจริงพลาดจริงผมพลาดจริง ตอนนี้อัพก่อนอัพก่อนอัพก่อนต้องการเงินต้องการเงินด่วนต้องการเงิน โอเค โอ้ แย่ละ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  แย่จริงแย่จริงโอเคเราอัพโอเค ต่อไปผมต้องวางแอสโตเลยนะฮะถ้าเกิดไม่วางแอสโตเราแตกแน่บ้านเราแตกแน่ผมพูดตรงเลยถ้าไม่วางแอสโตบ้านแตกแน่ แอสโตวางตรงนี้กันเดี๋ยวมานิดนึงเดี๋ยวมันโดนตีสตันตายไม่ใช่หลับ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  เชี่ย2,500โอเคแอตโต3 2 1โป๊ะโอเคไป แอสโต แอตโตแบกไปก่อน ผมว่าสถานการณ์จะคงที่นะถ้าเกิดเราอัพแอตโตขั้นนี้ได้ใช่ว่ายังไงเราก็ไหวถ้าอัพแอตโต3,500ได้ ตอนนี้เราขายทิ้งไปก่อนโป๊ะ3,000แล้วนะแอตโตอย่าเพิ่งหลับไหน โอเคผมว่าชิลละโอเคไปลาตัวนึงกันต่อ เชื่อผมพลาดว่ะผมพลาดจริงๆผมขอโทษคนดูด้วย <laughs> ผมพลาดจริง เชื่อตัวตรงนี้ผมว่ามันจะไหวไหม เคไหวแอตโตเคได้แอตโตเคได้เชื่อใจแอตโตเคได้เรามาโฟกัสกับตัวเงินต่อไป โฟกัสกับตัวเงินได้ โฟกัสกับตัวเงินโอเค ไป โฟกัสตัวเงินก่อน โอเค <laughs> ผมจะฮืมทำไมก่อนนะโอเคเราผ่านได้นะ ผ่านได้ไหมเคได้โอเคแอตโตตัวแบกแล้วฮะตอนนี้เราได้ตัวแบกแล้วนะแอตโตนั้นจะแบกเรายาวซึ่งแต่ผมต้องอัพแอตโตนะถ้าไม่อัพยังไงก็หลุดนะ4,500ขั้นต่อไปของแอสโต หลับสงสัยโดนระเบิด บึ้มเคมั่งหลับหมดเลย เราระวัง hyper ก่อนตัวแบกที่แท้จริงเราจะมาเลยนะฮะ เคตัวเงิน เชื่อผมอัพเงินพลาดไว้คนจูความจริงอะเว็บ20อะผมควรได้ตัวเงินตันสัก2ตัวนะฮะแต่ยังไม่ตันสักตัวเลย โอเค เราผิดพลาดเล็กน้อยนะฮะซึ่งให้อภัยกันได้นะฮะ ให้อภัยก็ได้ให้อภัยกันได้นะคนไทยใจดีให้อภัยกันได้แน่นอน โอเคผมแอตโตนั้นสามารถ กันได้แล้วนะโอเคผมไว้ใจแอตโตได้แล้วเพราะฉะนั้นเราก็ปล่อยไปก่อน ส่วนจีเลเซอร์ขายได้ไหมไม่ต้องขายหรอก ปล่อยไว้งั้นละจีเลเซอร์ เรามาอัพเงินกันก่อน เชื่อ ตอนนี้ผมต้องวาง hyper แล้วแต่ซึ่งความจริงต้องขยับมาขายต้องขายแล้วก็วางข้างหน้าตัวนี้แต่ซึ่ง ไม่ได้มีเงินเยอะขนาดนั้น <laughs> ไม่ได้มีเงินเยอะขนาดนั้นเพราะฉะนั้นเรา เล่น งบน้อยไปก่อนโอเค เชื่อมันเนี่ยนะผมข้อเสียมาแล้วผมอัพตัวเงินไม่ตัน ใช่ก่อนไป20ตัวเงินไม่ตันซึ่งทำให้ผมนั้นวาง hyper ได้ช้าลงกว่าเดิมเยอะเลย แต่ยังมีแอสโตอยู่ผมคิดว่าแอสโตไหวอยู่ เฮ้ย จีเหลี่ยมออกมาแล้วฮะตอนนี้ ผมคิดว่ายังไงก็ไหวนะฮะสำหรับเซตนี้แต่ผมพลาดเรื่องการบริหารเงินโอเค สงสัยผมต้องวางนะฮะตอนนี้ผมต้องขาย1ทิ้งโป๊ะแล้วก็ ย้ายมาวางข้างหน้าตรงนี้ โอเค อัพ1ขั้นแล้วก็ hyper โอเคพระเอกมาแล้วพระเอกมาแล้วพระเอกมาแล้วโอเคพระเอกมาแล้วพระเอกช่วยแล้วพระเอกของจริงมาแล้ว เฮ้ยอย่าหลุดนะ แย่ละแย่ละมันจะหลุดของจริงไงตอนนี้ เดี๋ยวนะโอเคเอา hyper เชียร์แล้วอย่าหลุดเธอ โอเคผมตอนนี้เราปลอดภัยแล้วหรือยังโอเคปลอดภัยแล้วปลอดภัยแล้ว แล้วก็แอตโตแอตโตแอตโตไม่ต้องเปล่าแล้วฮะแอตโตเรามาโฟกัสกับตัวเงินต่อตัวเงินเราต้องตันครบหมดนะฮะเราจะได้วาง hyper ได้โอเคไป โอ้โห กดดันอยู่ในเนี่ย โอเคเรามาฟังตรงนี้นะตอนนี้พระเอกเรามาแล้วครับผม hyper พระเอกมาแล้วพระเอกมาแล้วเราผ่านได้ชิวๆแน่นอนพระเอกเรามาแล้ว ไป พระเอกเรามาแล้วนะฮะ ไป let's go เอ้ยอัพผิด เฮ้ยดีนะเกือบแล้วเกือบแล้ว hyper ไม่เป็นไร ต้องอัพตรงนี้ตันก่อนนะซึ่งผมอัพช้ามา4 wave ก็ถือว่า ช้ามากนะฮะสำหรับ4 wave นี้ hyper เราจะวางทั้งหมด3ตัวนะฮะซึ่งผมคิดว่า3ตัวนี้ยังไงก็ผ่านแน่นอน ผมว่ายังไงก็ผ่านนะแอตโต2ตัวก็ได้หรือตัวเดียวแต่ผมจะวาง2ตัวนะฮะเพราะว่า วางข้างหลังด้วยวางข้างหน้าด้วย แต่เราต้องวาง hyper ให้หมดก่อน โอเคเหมือน hyper นั้นจะสามารถต้านสถานการณ์ไว้ได้อยู่ ก็เลยยื้อไว้ได้แบบชิวๆนะฮะ เดี๋ยวเราอัพ hyper ให้ตันก่อนนะตอนนี้ผมคิดว่า hyper นั้นเป็นตัวแบกจริงๆนะ พี่แกต้องแบกเราแล้วไม่งั้น แพ้แน่ <laughs> มึงแพ้แน่ เชี่ย hyper ตีไม่เข้าเลยคนดูแย่แล้วตอนนี้ปัญหาก็คือ UFO มันหลุดไปแล้ว แล้วซึ่ง hyper ระยะเราหมดแล้วฮะ โอเคสวย hyper เคลียร์แล้ว แต่ตอนนี้ก็คือตัว slow เรานั้นติด stun ง่ายมากใช่ฮะตัวเราติด stun ง่ายมากโอเคผมอัพคอกวูเมนให้ถึงเลเวล3นะฮะ เพื่อให้มันลด cooldown และตีไวขึ้นแต่ผมจะมาอัพตัวนี้คือจะมาอัพแอสโตละ แอสโตไม่โอ้ยแอสโตไม่มี slow นี่ผมเพิ่งเห็น แอสโตไม่มี slow เพราะฉะนั้น ผมอัพแอสโตละแอสโตไม่มี slow ไงมันมีแค่กีเลเซอร์ slow ผมเข้าใจแล้วทำไมแม่งไม่ยอม slow ขอโทษครับ <laughs> ผมขอโทษครับผมขอโทษครับตอนนี้สถานการณ์ต่อไปนี้ไวอยู่โอเคแอสโต โอ้โห18,000โอเคผมต้องเสี่ยงผมต้องเสี่ยง ผมต้องเสี่ยงอัพแอสโตเพราะว่า hyper นั้น damage 14,000ยังไหวอยู่ แต่ต้องอัพแอสโตครับเพราะว่าไม่งั้นมันจะไม่มีตัว slow เลย มันจะไม่มีตัว slow เลยมีกินเลเซอร์ slow ก็จริงแต่มันไม่ได้ slow ขนาดนั้นไง เชื่อแล้ว แอสโตเชฟขาด10,000ขาด10,000ผมกลัวมันหลุดมากเลยไม่ใช่หรอกนะเพราะว่า หนึ่งเลย hyper ยังไม่ตันนะฮะถ้า hyper ตันเราค่อยไว้ใจได้ เฮ้ยได้อยู่ได้ได้อยู่ได้อยู่โอเคผ่าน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 ได้อยู่ได้ โอเคสถานการณ์นี้ผมว่าไหวชิวแล้วถ้าเราแอสตัวนี้ได้ปุ๊บปล่อยได้ชิวๆ 2,000ขาด 2,000 กินมาแล้วโอเค ต้องช่วย slow หน่อยแล้ว โอเคมั่งหลับแล้วโอ้ยกิด ตื่นตื่น ตื่นไอ้เชี่ยตื่น โอเค 18,000โจ๊ะ slow ไปสวยโอเค ปลอดภัยแล้วปลอดภัยแล้ว เรามาโฟกัสกับ hyper กัน hyper ผมวาง2ตัวดีกว่าเพราะว่าดูจากสถานการณ์แล้วผมว่าถ้าผมจะวาง Astro 2ตัวผมต้องลด hyper มาตัวหนึ่ง โอเคฮะตอนนี้สถานการณ์เราไหวชิวแล้วนะฮะเพราะว่า Astro เราตันแล้วก็ ปล่อยยาวๆได้เลยนะฮะ ปล่อยยาวๆได้เลยตอนนี้เราผ่านแบบ ชิวๆแล้วนะฮะ โอเคเราได้เงิน 32,000 เฮ้ย 35,000 แล้วโอเคเอา hyper ตันแล้ว เหลือแค่แต่ผมมาอัพคอคูเมนต่อดีกว่านะฮะ ผมคิดว่าคอคูเมนเนี่ยเราต้องอัพต่อเพราะว่าเราต้องการลด cooldown จากคอคูเมนนะฮะไม่ใช่ดิต้องการ slow เคถึงมันจะสุดลดแค่ 0.1 วิก็เถอะแต่มันก็ถือว่าลดเหมือนกันนะ hyper มันจะตีเร็วขึ้นนะฮะแถมทำ damage ได้ไวขึ้นเร็วด้วย เงินใกล้แล้วโอเคอัพคอคูเมนโป้โอเค หลังจากนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วผมเพราะว่า hyper นั้นอัพตันแล้วสถานการณ์มันเริ่มคงที่แล้ว ผมก็จะวาง hyper อีกตัวหนึ่งแล้วก็ Astro ตามที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับผมโอเควาง hyper ก่อนแล้วก็ Astro อีกตัวหนึ่งโอเค ก็หลังจากนี้ผมจะให้ตันนะฮะ ก็เราผ่านได้แบบชิวๆได้เลยนะฮะ ก็คงไม่ได้มีอะไรบ้างละก็น่าจะผ่านได้แบบ ชิวๆและ easy เลย โอเค ตอนนี้ก็ตามมาที่ wave 48 นะฮะ ซึ่งคนดูอาจจะสงสัยนะฮะว่าทำไมผมถึงวาง Astro 2ตัวที่วางตัวเดียวก็ได้ครับผม แต่สำหรับคลิปนี้ผมจะมาบอกให้ฟังนะครับ ก็คือการที่ระวัง Astro ข้างหน้าเห็นไหมครับ Astro ข้างหน้านั้นมันจะโดนพวกบอล stun อะไรพวกนี้ครับผมทำให้มันไม่สามารถ slow ได้ ก็ เรียกว่าไงดีอะก็คือมันจะไม่สามารถ slow ได้ ผมก็เลยเอา Astro อีกตัวหนึ่งวางข้างหลังนะฮะ เพื่อที่จะให้มัน slow ได้อะไรประมาณนี้นะฮะ ซึ่งเผื่อบางคนสงสัยนะเผื่อบางคนสงสัย ตอนนี้ก็ wave 49 เป็นที่เรียบร้อย โอเค ตอนนี้บล็อกก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เลือด 16 ล้าน ซึ่งผมคิดว่าน่าจะผ่านชิวๆแหละ ก็คงไม่ได้มีอะไรละมากหรอกมั้งวัวไก่ๆอะไรเงี้ย ก็คงไม่น่ามีอะไรหรอก ก็น่าจะผ่านได้แบบเชิวๆเลยนะ ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตอธิบายสำหรับ EP 2 นะครับผมซึ่ง EP 2 นะผมจะลงให้ในวันอาทิตย์ตอน 10 โมงนะฮะก็รอดูได้ในช่องชุมชนนะฮะสำหรับใครที่อยากร่วมกิจกรรมนะฮะก็สามารถพิมพ์เซตที่ตัวเองเรียกว่าไงนะพิมพ์เซตที่ตัวเองใช้โซโล่ผ่านด่านแต่ละด่านได้นะครับผมขอไม่เอาเป็นเซตที่แบบว่าคนอื่นเล่นแบบนี้ขอเป็นเซตที่ตัวเองเล่นและสามารถผ่านด่านได้อะไรประมาณนี้ครับผมโดยด่านต่อไปที่จะเล่นนะครับผมนั่นก็คือ e l a t ถึง wave 70 นะครับผมซึ่งคิดว่าเซตไหนสามารถผ่านถึง wave 70 ได้เป็นเซตที่เราตัวเองคิดว่าเอ้ยน่าจะผ่านได้นะครับผมโอเคเราจะมาลองดูนะครับว่าเราจะถึง wave 70 ไหมนะครับผมไปดูกันนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่ามีอะไรมากมายนะผมก็รอดูบอสตายแบบชิวๆกันได้เลยนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ไม่ได้มีอะไรมากครับผมก็ขอบคุณที่มาร่วมกิจกรรมนะผมก็ใครที่รอดู EP 2นะฮะเดี๋ยวผมจะลงให้ในช่องชุมชนนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะผมวันนี้ก็ไปแล้วผมแล้วเจอกันนะฮะสำหรับ เล่นตามเซตนะฮะวันนี้ผมไปแล้วผมแล้วเจอกันนะบ๊ายบายครับผมคนดูที่รักนะครับผม let's go บ๊ายบาย